สวัสดีค่ะ อร่อยถึงถิ่นวันนี้พามาทานเบเกอรี่ที่ปายนะคะ เป็นร้านเค้กโกโอ เค้กโกโอค่ะ เป็นเอ่อของมุสลิมนะคะ ร้านมุสลิม ดูสิคะ ชิ้นใหญ่ไหมอ่ะอ่าดูนิ้วสิ เห็นไหมอ่าอร่อยทุกอย่างค่ะ ชิมแล้วนะคะอ่าคัสตาร์ดเค้กมีเนื้อหลายเนื้อด้วยนะคะ อืมด้วยค่ะโดนัทแล้วก็เดี๋ยวเราไปดู
Which one?
อ่ามัฟฟินกัน big size ค่ะ มัฟฟิน cinnamon อบมาใหม่ๆทุกวันนะคะ แล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดใดๆทั้งสิ้นหอมและอร่อยมากจริงๆ นี่เลยดูสิ ร้านนี้แทบจะไม่มีคนไทยซื้อเลยค่ะ แต่ที่ปายก็ไม่ค่อยมีคนไทยอยู่แล้วครัวซองก็
อ่า four hundred thirty-five บาท
อ่าของฮาลาลนะคะ